เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2556 ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ได้จัดกิจกรรมฝึกอบรม หลักสูตร กระบวนการกำหนดสินค้าเชิงรูปธรรม เพื่อการสร้างแบรนด์และรองรับการแข่งขันด้านสินค้าในยุค AEC การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนื่องจากสำนักพัฒนาอุตสาหกรรมรายสาขา ส่วนพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับสินค้า และการพัฒนาแบรนด์ของการทำธุรกิจเสื้อผ้าให้เป็นที่รู้จัก สามารถแข่งขันและตอบสนองความต้องการของตลาดในยุคปัจจุบัน การฝึกอบรมมีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก จากหลากหลายสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเสื้อผ้าและสิ่งทอ โดยมีอาจารย์กนกรักษ์ดูการเป็นวิทยากรให้ความรู้
วันนี้ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที นะคะจัดงานสัมมนานะคะจริงๆเป็นการอบรม 3 วันในประเด็นของการกระบวนการกำหนดสินค้าเชิงรูปธรรมเพื่อการสร้างแบรนด์แล้วก็เพื่อรองรับการแข่งขันในตลาด AEC ค่ะ วัตถุประสงค์โดยรวมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้ในแง่ของด้านการตลาดนะคะ ที่ใช้ในการกำหนดสินค้านะคะเพื่อที่จะจับความต้องการของตลาดโดยตรงนะคะเป้าหมายคือเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะนะรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถจับความต้องการของตลาดได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศการแข่งขันหลายๆอย่างในบ้านเรานะคะดูเหมือนกับว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างพอสมควรจริงๆแล้วเนี่ยนะคะนะถ้าเราสามารถที่จะรู้ว่าตลาดกำลังต้องการอะไรนะคะโดยมีวิธีการคิดอย่างถูกต้องเนี่ยซึ่งจะนำไปสู่การได้คำตอบว่าเรากำลังจะต้องทำสินค้าอะไรถึงจะสามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะขับเคลื่อนต่อไปได้ โดยภาคธุรกิจเองเนี่ยนะคะนะเป้าหมายเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดการค้าการขายเกิดเม็ดเงินเนี่ยนะคะณสะพัดอยู่ในธุรกิจองค์กรนะคะดังนั้นเราก็เลยพยายามที่จะช่วยเขาในการที่จะช่วยกันคิดว่าตกลงแล้วสินค้านะคะนะที่เขากำลังจะต้องทำต่อไปเนี่ยคืออะไรนะคะ เราเคยบอกกันอยู่เรื่อยๆว่าการเม้นเมืองไทยธุรกิจเสื้อผ้าเมืองไทยมีความชำนาญจากกรณีที่เขาทำเสื้อผ้าเป็นอยู่แล้วแต่คำถามที่เขามักจะตกหลุมพรางกันก็คือว่าแล้วจริงๆตลาดต้องการอะไรครั้งนี้นะคะนะจะเป็นคำตอบทั้งหมดที่เราพยายามให้กันค่ะ